ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นถ่ายคลิปแก้ไขนะฮะ พอดีว่าคลิปที่แล้ว มัน มันมันตัดตัดไปนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตู้ อบฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี นะครับ เอ่อ ยู วี Sterilizer นะครับ ซึ่งเป็นตู้ที่ขนาดประมาณเนี่ย ตู้เนี้ย ความกว้างประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรนะฮะ แล้วก็ ความลึกเนี่ย ประมาณ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบสอง นี่แหละ สูงก็ประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับ อันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะฮะ ก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะฮะ ซึ่งท่านผู้มีเกียรติเนี่ยสามารถจะเขาเรียกว่า อบหน้ากากอนามัยหรือ face shield นะฮะ อย่างที่ผมสาธิตเนี่ยผมจะอบหน้ากากอนามัยกับ face shield นะครับ แต่คุณก็ยังสามารถที่จะ อบ บัตรเครดิตกุญแจรถหรือธนบัตรได้นะฮะ ผมเปิดให้ดูนะฮะ โดยโดยส่วนประกอบเนี่ยจะมีตะแกรงสองชั้นนะครับ แล้วก็จะมีหลอด ยู วี นะครับ อยู่สองหลอดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ ไม่เสียเวลานะครับ เปิดตัวก่อน อ่ะ ลืมบอกไปว่าตะแกรงเนี่ยเราสามารถถอด ถอดเขาออกมาได้นะครับ ทั้งอันบนและอันล่างเนี่ยเราถอดออกออกมาได้นะครับ เราสามารถถอดออกออกมาได้นะครับแบบนี้นะฮะถอดออกมาได้นะฮะ ใส่หน้ากากอนามัยไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ face shield ไปข้างล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น face shield ที่เป็นอะคริลิกนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไปนะครับ อ่านี่ อ่านี่ผมใส่ face face shield ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วชั้นบนก็จะเป็นหน้ากากอนามัยนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นนะฮะเห็นนะฮะ แล้วผมก็จะปิดประตูนะครับ ปิดประตู อ่านะครับ แล้วเราก็จะมาดูตรงเนี้ย อันนี้จะง่ายมากนะครับ คือ ถ้าเราไม่ไม่ต้องการตั้งเวลาเลยนะ คือแบบลุยเลยก็กดไปที่ power supply มันก็จะแบบเป็นตัวเลข สามสิบ สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาที เป็นค่ามาตรฐานนะฮะ อันนี้ก็ เขาก็ทำงานของเขานะฮะ อันนี้เป็นแสงหลอด ยู วี สองหลอดนี้ อันนี้ต้องระวังนะฮะ มันอันตรายต่อดวงตามากนะครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้มีเกียรติต้องการ ต้องการจะปรับเวลาเนี่ยมันทำได้ คือมากดตัวนี้นะครับ ตัว select select key นะครับ เห็นไหมฮะ เป็น ห้า นาที พอ พอ พอเราเปิด เนี่ย พอเราเปิดตรงเนี้ย มันดับ มันดับทันที เพราะว่ามันเป็นตัว safety ฮะ เป็นตัว safe เป็นตัว safety เพราะ ยู วี อันตรายแล้วก็ปิด มันก็ตัวเลขก็จะเดินต่อ แล้วก็กดต่อ นะฮะ ตรง select key นะฮะ ตรง select key เนี่ย ปรับตัวเลขเป็นอ่ะ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ได้สูงสุดที่ที่หกสิบนะครับ ต่ำสุดนี่ก็ห้านะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วมามามาตรฐานต้อง ต้องสามสิบนะฮะ เอ้ย มันเบานะฮะ นี่นะฮะสามสิบเนี่ยก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ทำงานของเขาไป แล้วตัวเลขก็จะรันไปไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็แค่นี้ก่อนนะฮะ แต่ว่าการอบหน้ากากฆ่าเชื้อโรคโควิดเนี่ย ขั้นต่ำเนี่ยต้องประมาณ สามสิบ นาทีนะฮะ แต่ผมไม่สบายใจผมอัด หกสิบ เลยนะฮะ อันนี้ก็ไม่แพงฮะ ราคาพันกว่าบาทเองนะฮะ รวมค่าส่งไม่แพงหรอก เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับ อันนี้เป็นคลิปแก้ไขนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ